ล่าสุดมีสิ่งที่ดูเหมือนเป็นตัวแปรเพิ่มเติมเข้ามาอีกที่สหรัฐได้เรียกร้องต่อยูเครนนั่นก็คือแร่ธาตุหายากมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจรจายุติสงครามรัสเซีย-ยูเครนมากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าหากว่ายูเครนอยากจะให้สนับสนุนต่อไปนะก็ทำได้แต่ว่าต้องมีสิ่งที่แลกมาก็คือเรื่องของแร่ธาตุอะไรต่างๆหรือว่าเรื่องนาโต้นั้นถ้าอยากให้อเมริกาคุ้มครองต่อไปก็ต้องแลกมากับการเพิ่มงบประมาณด้านการทหารหากว่าขาดการสนับสนุนจากอเมริกาแล้วนาโต้นั้นก็อาจจะอยู่ในภาวะที่อ่อนแอแล้วก็เป็นสิ่งที่นาโต้กลัวฮะกลัวภาวะคุกคามจากรัสเซียหลังจากนี้
ในเมื่อการเจรจาเพื่อยุติสงครามนะคะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วในเร็วๆนี้นะคะกับทั้งสามฝ่ายนะคะสำหรับสงครามนี้ที่ยืดเยื้อมาจะถึงเวลาสิ้นสุดสักทีได้แล้วหรือเปล่า
การที่จะให้สิ้นสุดสงครามที่ว่านี้ต่างฝ่ายก็ต่างจะต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่าต่างจะต้องเสียน้อยที่สุดหรือว่าที่จริงแล้วเนี่ยควรจะเป็นลักษณะที่ต่างฝ่ายก็เรียกว่าการเจรจาเพื่อหยุดความขัดแย้งนั้นเนี่ยต้องเป็นลักษณะที่ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์เรื่องดินแดนนั้นเป็นสิ่งที่รัฐชาตินั้นให้ความสำคัญมากเลยการที่จะต้องยอมเสียดินแดนเพื่อแลกกับอะไรบางอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเย็นสุดท้ายแล้วเนี่ยในกรณีของยูเครนนั้นเนี่ยอาจจะมีการยุติสงครามแต่ว่ายูเครนอาจจะไม่ยอมรับเรื่องของการเสียดินแดนก็ได้
ค่ะล่าสุดมีสิ่งที่ดูเหมือนเป็นตัวแปรเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะที่สหรัฐได้เรียกร้องต่อยูเครนนั่นก็คือแร่ธาตุหายากนะคะอาจารย์ รุสตั้มมองประเด็นนี้เนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจรจายุติสงครามรัสเซีย-ยูเครนมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับผมคือทั้ง วิธีการในการเจรจาของทรัมป์เนี่ยก็ต้องบีบทั้งคู่บีบทั้งทางฝั่งรัสเซีย บีบทั้งทางฝั่งของยูเครนให้ยอมรับข้อเสนอในการยุติสงครามใช่ไหมฮะ เพียงแต่ว่า ในการบีบเพื่อให้ยุติกันนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าทางยูเครนนั้นอาจจะไม่ยอม นะฮะทางยุโรปก็อาจจะไม่ยอมนะเพราะว่าเท่ากับว่าก็เป็นการยอมรับโดยพฤตินัยว่ารัสเซียนั้นจะยึดครองดินแดนที่ยึดครองไปแล้วนะฮะ แต่ทีนี้ทางสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยนะก็อาจจะคิดต่อไปว่าถ้าหากว่ายูเครนไม่ยอมนะแล้วก็ยุโรปไม่ยอมในขณะเดียวกันต้องยอมรับอย่างหนึ่งฮะ คือดูเหมือนว่าที่ทรัมป์ทำมา เกือบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับอเมริกาเป็นอภิมหาอำนาจหลังยุคสงครามเย็นเหมือนเดิมที่จะทำอะไรก็ได้นะแต่ในความเป็นจริงฮะมันไม่ได้อยู่ในสถานะเช่นนั้นต่ออีกแล้วฮะ มี มหาอำนาจที่ว่าขึ้นมาทัดเทียมอย่างเช่นจีนอย่างเช่น รัสเซียอินเดียพวกนี้นะฮะ ทำให้อเมริกานะที่จะทำอะไรตามที่ต้องการนั้นทำไม่ได้ทุกอย่างอีกแล้วเพียงแต่ว่า วาทะของทรัมป์นั้นยังเป็นเหมือนวาทะหลังยุคสงครามเย็นอยู่นะฮะว่าอเมริกาจะทำอะไรก็ได้แต่ในความเป็นจริงนั้นเนี่ยอเมริกาอาจจะไม่สามารถทำทุกอย่างได้ตามต้องการนะเพียงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องเปิดทางให้กับทางออกอื่นๆนะหากว่าไม่สามารถที่จะบีบสงครามนี้จบลงได้นะ ถ้าหากว่ายูเครนอยากจะให้สนับสนุนต่อไปนะ ก็ทำได้แต่ว่าต้องแลกต้องมีสิ่งที่แลกมาก็คือเรื่องของแร่ธาตุอะไรต่างๆนะหรือว่าเรื่องนาโต้นั้นถ้าอยากให้อเมริกาคุ้มครองต่อไปนะฮะ ก็ต้องแลกมากับการเพิ่ม งบประมาณด้านการทหารนะนาโต้นั้น ให้ความสำคัญกับอเมริกามากนะฮะ เพราะว่าตัวของนาโต้เองนั้นมีอเมริกาเป็นตัวหลักนะเป็นพี่ใหญ่นะ หากว่าขาดการสนับสนุนจากอเมริกาแล้วนาโต้นั้นก็อาจจะอยู่ในภาวะที่อ่อนแอแล้วก็เป็นสิ่งที่นาโต้กลัวฮะกลัวภาวะคุกคามจากรัสเซียหลังจากนี้ครับผม
ค่ะ แต่ว่าคือถ้ามองฝั่งของยูเครนนะคะ เกิด มีการพิจารณาให้แร่ธาตุหายากนี้จริงๆนะคะ เพื่อแลกกับการสนับสนุนเนี่ย สงครามนี้มันก็จะมีอยู่ต่อไปหรือเปล่าคะ เพราะอเมริกาก็อาจจะสนับสนุนยูเครนต่อไป นี่ล่าสุด เซเลนสกี้นั้นน่าจะเจอกับรองประธานาธิบดี JD Vance ด้วยค่ะ
ครับในกรณีที่บีบบังคับให้ทั้งสองฝ่ายยุติสงครามไม่ได้หมายความว่าสงครามนั้นจะดำเนินต่อไปใช่ไหมฮะแต่ในการดำเนินต่อไปนั้นอเมริกาก็อยู่ใน position ที่ว่าไม่ใช่การสนับสนุนแบบเดิมอีกแล้วนะ
ค่ะ
unconditional support ไม่มีแล้วนะมันต้องมี condition ละ condition 1 2 3 4 ที่จะตามมา เนี่ยเราอาจจะได้ยินอะไรหลังจากนี้อีกเยอะแยะฮะถ้าหากว่าในระยะแรกนี่มันยุติสงครามไม่ได้จริงๆนะฮะนั่นคือสิ่งที่ยูเครนอาจจะต้องแลกกลับมากับการที่อเมริกาจะต้องให้การ สนับสนุนด้านงบประมาณด้านการทหารต่อยูเครนต่อไปนะฮะแต่ว่าผมก็เชื่อฮะโดย mindset ของทรัมป์แล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าการสนับสนุนยูเครนนั้นจะไม่มากมายเท่ากับสมัยของไบเดนละ นะฮะทรัมป์ไม่ได้มองว่าทางรัสเซียนั้นเป็นภัยคุกคามเหมือนที่ไบเดนนั้นมองใช่ไหมเพียงแต่ว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศมันไม่ง่ายที่จะแก้ ในเมื่อแก้ไม่ได้แล้วก็ ความขัดแย้งจะมีต่อไปนั้นเนี่ยทำยังไงที่อเมริกานั้น จะเสียประโยชน์น้อยที่สุด อเมริกาจะเสียน้อยที่สุด นะฮะนั่นคือสิ่งที่ทรัมป์อาจจะกำลังคิดนะฮะแล้วสิ่งที่ ฝ่ายที่ต้องการการสนับสนุนจากอเมริกานั้นจะต้องจ่ายนั่นคือราคาที่ต้องจ่ายต่อไปครับผม
ค่ะ ทีนี้คือในเมื่อการเจรจาเพื่อยุติสงครามนะคะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วในเร็วๆนี้นะคะกับทั้ง3ฝ่ายนะคะสำหรับ สงครามนี้ที่ยืดเยื้อมาเกือบ3ปีเนี่ยอาจารย์รุสตัมมองว่าจะถึงเวลาสิ้นสุดสักทีได้แล้วหรือเปล่าคะในระยะเวลาอันใกล้นี้
ครับผม คิดว่าหลายฝ่ายต้องการให้สิ้นสุดนะฮะ ทางรัสเซียก็ต้องการนะฮะ ทางยูเครนก็ต้องการให้สิ้นสุดนะแต่ว่า ทั้งรัสเซียต้องการให้สิ้นสุด รัสเซียกับยูเครนเนี่ยต้องการให้สิ้นสุดในเงื่อนไขที่ตัวเองนั้นจะเสียประโยชน์น้อยที่สุดใช่ไหมฮะแล้วก็ทางสหรัฐอเมริกาก็ต้องการให้สิ้นสุดนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยนะการที่จะให้ สิ้นสุดสงครามที่ว่านี้ต่างฝ่ายก็ต่างจะต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่าต่างจะต้อง เสียน้อยที่สุดนะฮะหรือว่าที่จริงแล้วเนี่ย ควรจะเป็นลักษณะที่ต่างฝ่ายก็เรียกว่าการเจรจาเพื่อหยุดความขัดแย้งนั้นเนี่ยต้องเป็นลักษณะที่ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์นะ win-win solution เนี่ยใช่ไหม เพียงแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการยึดครองดินแดนเข้ามาด้วยนะซึ่ง win-win solution นั้นอาจจะทำได้ยากเพราะว่าเรื่องดินแดนนั้นเป็นสิ่งที่รัฐชาตินั้นให้ความสำคัญมากเลยนะการที่จะต้องยอมเสียดินแดนนะ เพื่อแลกกับอะไรบางอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเย็นนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะในกรณีของยูเครนนั้นเนี่ย อาจจะมีการยุติสงครามฮะแต่ว่ายูเครนอาจจะไม่ยอมรับเรื่องของการเสียดินแดนก็ได้ นะ อาจจะแช่แข็งนะแช่แข็งความขัดแย้งนี้ไว้ต่อไปใช่ไหมในฝั่งของยูเครนในฝั่งของทางยุโรปนั้นนะเท่าที่ฟัง หลายๆคนพูดนั้นเนี่ยนะเขาก็คิดว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อหมดสิ้นวาระของปูตินนะฮะ เมื่อปูตินไม่อยู่ในตำแหน่งแล้วเนี่ยอาจจะนำเรื่องนี้กลับมาพูดคุยกันนะในอนาคตอีกนะ เพียงแต่ว่าถ้าเราจะสรุปกันณตอนนี้เนี่ยนะฮะ แนวโน้มที่ความขัดแย้งนี้จะลดลงเนี่ยมันมากกว่าความขัดแย้งนี้จะดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้นเหมือนในสมัยของไบเดนแม้ว่าการเจรจานี้ไม่อาจจะยุติความขัดแย้งได้ทันทีแต่ว่าความขัดแย้งที่ดำเนินต่อไปนั้นเนี่ยจะไม่ใช่ความขัดแย้ง ในแบบที่สหรัฐอเมริกาสนับสนุนอย่างเต็มตัวเหมือนในสมัยไบเดนที่ผ่านมาดังนั้น ระดับของความขัดแย้งนั้นเนี่ยก็อาจจะลดลงนะกระทั่งไปถึง frozen conflict นะอย่างที่พูดไปนะแต่ถ้านะฮะแต่ถ้า ให้น้ำหนักนะถ้าให้ผมให้น้ำหนักระหว่างยุติได้เลยกับการที่จะต้องแก้ไขเป็นระยะต่อไปนะหรือว่าใช้เวลายืดเยื้อต่อไปเนี่ยผมคิดว่าณเวลานี้เนี่ยการ แก้ไขเป็นระยะหรือว่าการยืดเยื้อเนี่ยดูมีโอกาสมีมากกว่านะการที่จะสามารถ ยุติ ได้เลยนะอย่างที่บอกว่าเหตุผลก็คือว่า ตัว บริบทว่าอเมริกานั้นเนี่ยอำนาจไม่ได้มากเหมือนเดิมแล้วนะฮะ สองเมื่อเราดูวิธีการในการดำเนินนโยบายกลยุทธ์ของทรัมป์แล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่ทรัมป์พูดนั้นเนี่ย พ่วงมากับทางออกในการเจรจาเสมอหากว่าไม่ได้ตามที่ต้องการและก็ในอีกกรณีหนึ่งฮะกรณีนี้เนี่ยทรัมป์กำลังเจรจากับรัสเซียซึ่งมีอำนาจต่อรองที่สูงมากเลย นะ ดังนั้นการเจรจากับทาง รัสเซียนั้นเนี่ยนะทรัมป์อาจจะไม่ได้ทุกอย่างนะตามที่ทรัมป์ต้องการนะฮะ แล้วก็ค่อยจะหาทางออกอื่นๆต่อไปในอนาคตครับ
ดังนั้นคือสงครามครั้งนี้ก็อาจจะกลายเป็นสงครามที่ยืดเยื้อในอีกระยะยาวนะคะ จะไม่ได้ถึงขั้นเป็น สงครามเหมือน ที่มีเชื้อความขัดแย้งอยู่เสมอเหมือนในตะวันออกกลางใช่ไหมคะอาจารย์รุสตัมหรือว่ามันจะกลายเป็นแบบนั้นมันเป็น never ending war มันเป็นสิ่งที่อาจจะพร้อมปะทุเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีน้ำมันเชื้อเพลิงมาราด
ครับถ้ามองเรื่องความสำคัญนะของยูเครนต่อมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกานะมหาอำนาจอย่างจีนนะหรือว่าต่อยุโรปแล้วเนี่ยผมคิดว่าความสำคัญของยูเครนนั้นเนี่ยไม่ได้สำคัญมากเท่ากับกรณีที่สหรัฐอเมริกาให้ความสำคัญกับอิสราเอลหรือว่ากับปาเลสไตน์นะฮะ ซึ่งดินแดนในตะวันออกกลางนั้นเนี่ยมันมีพลวัตความขัดแย้ง ผลประโยชน์ความขัดแย้งนั้นที่ มากมายมหาศาลนะกว่ากรณีนะของ ยูเครนนะ ดังนั้นเราอาจจะคาดหวังนะว่าให้การพูดคุยกันระหว่างทรัมป์กับปูตินหรือว่ากับเซเลนสกี้นั้นเนี่ยสามารถที่จะยุติสงครามกันได้ยุติการสูญเสียกันได้เลยใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เราก็ต้องเผื่อนะกรณีที่มันไม่เป็นไปอย่างหวังอย่างที่บอกว่ามันผูกเรื่องของดินแดนเข้าไปอะฮะมันเป็นสิ่งที่เจรจากันได้ยากนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หากว่ามันจะดำเนินต่อไปนั้นเนี่ยนะเราก็ คิดว่ามันอาจจะเป็นลักษณะที่เบาบางกว่าที่เป็นมานะความสูญเสียอาจจะลดน้อยกว่าที่เป็นมาครับคุณปีต้าครับ
ค่ะ เราคงต้องติดตามพัฒนาการกันต่อไปนะคะแล้วคงได้เรียนเชิญอาจารย์มาวิเคราะห์นะคะนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะทั้งสองฝ่ายคงจะได้พบกันนะคะแล้วก็ทั้ง3ฝ่ายนะคะที่จริงแล้วยูเครนก็ต้องเข้ามาอยู่ในสมการของการเจรจาด้วยอยู่แล้วนะคะอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปคงได้เรียนเชิญอาจารย์รุสตัมวิเคราะห์กับเราอีกครั้งนึงนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ